네, 안녕하세요. 라우드 인 라오스 호스트를 맡은 뱀뱀입니다. 반갑습니다. สวัสดีครับผมแบมแบม GOT seven นะครับผม ทุกคนสนุกไหมครับ วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เจอกับแฟนคลับที่ลาวนะครับผมยังไงก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับ แล้วก็เอาจริงตื่นเต้นมากๆนะครับผม ในที่สุด สิบ ปีที่ผ่านมาเราก็ได้เจอกันแล้วนะครับ 네, 안녕하세요. 라우드 인 라오스 호스트를 맡은 뱀뱀입니다. 반갑습니다. สวัสดีครับผมแบมแบม GOT seven นะครับผม ทุกคนสนุกไหมครับ วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เจอกับแฟนคลับที่ลาวนะครับผมยังไงก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับ แล้วก็เอาจริงตื่นเต้นมากๆนะครับผม ในที่สุด สิบ ปีที่ผ่านมาเราก็ได้เจอกันแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมยังไงก็วันนี้ผมได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรของงาน Round Festival in Laos นะครับผม แล้วก็ ยังไง งานในวันนี้เราจะต้องออกช่องที่ เค บี เอส World นะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะขอดำเนินการด้วยภาษาเกาหลีได้ไหมครับ โอเคครับผมถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มหน้าที่พิธีกรของผมอย่างเป็นทางการเลยนะครับ สนุกนะครับผมผมก็จะ ออกมาแป๊บๆแบบนี้ทั้งงานนะครับ โอเคผมยังไงก็วันนี้เรามีหลายๆ artist จากหลายๆประเทศนะครับผมมาร่วมกันรู้ครับ เอ่อมีหลายๆ artist มาจากหลายๆประเทศนะครับยังไงขอให้ทุกคนเนี่ย enjoy กับโชว์นะครับผมแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆ artist ที่มาโชว์กับโชว์ให้พวกเราดูในวันนี้ด้วยนะครับ โอเคครับถ้างั้นผมขอเข้าหน้าที่พิธีกรต่อเลยนะครับ โอเค พร้อมไหมครับ one two three โอเคทุกคนพร้อมไหมครับ โอเคครับหนึ่งสองสาม 네, 한 아세안 대화 관계 수립 삼십오 주년을 기념하여 케이비에스 월드가 준비한 이공이사 Loud in Laos. 네, 이렇게 라오스 팬 여러분들과 함께 만나게 되어서 정말 영광입니다. 네, 지난 시월 여기 라오스에서 한 아세안 정상회의가 열렸는데요. 각 나라의 정상이 모여 파트너십을 다지고 함께하는 미래를 이야기하는 자리를 가졌습니다. 네, 바로 그곳에서 여러분과 함께 라우드 페스티벌 열게 되어서 더욱 뜻깊은 무대가 될 것 같습니다. 네, 아세안과 한국을 연결하는 music 네트워크 프로젝트 한 아세안 Music Festival 라우드는 한국과 아세안의 다양한 음악을 소개하기 위해 아, 마련한 행사인데요. 작년 인도네시아 자카르타, 자카르타, 작년 인도네시아 자카르타에 이어 올해 칠월 한국의 부산, 그리고 이번에 라오스의 수도 비엔티엔에서 개최하게 되었습니다. 네, 라오스는 순수한 자연을 그대로 간직하며 힐링의 나라라고 불리기도 하는데요. 어, 아름다운 이곳에서 음악으로 소통하고 우리 모두 하나가 될 수 있는 즐거운 축제를 함께 즐겨주시길 바랍니다. 어, 지금 네, 열정이 아주 좋습니다. 자, 그럼 다음 무대 바로 만나보도록 하겠습니다. 여러분들 즐길 준비 되셨나요? 네! Okay, are you guys ready? ทุกคนพร้อมไปต่อไหมครับ โอเคครับผมงั้นขอให้ทุกคนสนุกกับโชว์ต่อไปด้วยนะครับผม그럼 다음 무대 바로 만나보시죠.
หลังจากเสร็จหน้าที่ MC ก็มาเดินตลาดซื้อแมลงทอดของชอบเขาแหละ
แบม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอด โปรดกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ด้วยนะ